ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านเลยนะครับ ท่านกำลังรับชม Power Hide of Gamer ที วี นะฮะ และตอนนี้คือผมชันซ่าห้าหนึ่งหนึ่งกับเกม Minecraft Pocket Edition นะฮะ จะเห็นว่าภาพมันแตกๆเพราะผมปรับ normal แบบนี้มันแหลกมาก แล้วก็เนี่ยครับ มันเขียน Prison Escape สองความจริงมันคือ Prison Escape สาม อ๋อ แหลกจริงแหลกจริง โอ้ดีดีดี อือเยี่ยมมาก นึกว่าแม่งจะยากกว่า Prison Escape สามสิเฮ้ยสอง นอนได้ไหม ไปดูนะว่ามีอะไรกันบ้างนะในในนี้ก็ เหี้ย ในว้าว มีเตียงนะโอ้มีแร่ เหมือนเดิมฮะ แต่มันปักปิดๆมีทอสมี ไอ้นี่ทอสแบบนั้นแล้วก็ทอสแบบนั้นนะฮะแล้วก็ใยแมงมุมบล็อกเหล็กบล็อกทองแล้วก็ spawn monster สวยขนาดนะครับ มึงจะให้ spawn monster มาทำไมเนี่ยฮะ จะโอ้ย ไม่มีน้ำให้กูเลย เอ๊ะทางนั้นใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ อันนี้หรอกเหรอ โอเค เรื่องมันอาจจะเป็นประตูทาง จะอะ ตูหลอกกูปะวะเนี่ย ต้องก้มเห็นเลยว่าต้องก้มหน้าเงยหน้าแล้วแม่งเลย ลองนะคลิปนี้เสียงแม่งไม่ตรงสัสๆแน่ รับรองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เสียงไม่ตรงมากแน่ๆขออภัยด้วยครับ เป็นแค่น่าจะเป็นแค่คลิปดีคลิปเดียวแหละที่เสียงไม่ตรงไกลเกินเนี่ย โอเค มึงให้กูมาทำไมดอกไม้กูอยากได้ไหม มาตกแต่งบ้านกูเหรอครับ ตั้งแต่ตอนนั้นแหละไอ Prison Escape สองอ่ะ แค่เสี่ยงตายเพื่อมาเจอดอกไม้สัตว์ ไป แพทโอ้โหพระเจ้ารวดเร็วเวอร์ ก่อนผมถ่ายอะผมแค่เปิดอะยังร้อยอยู่เลย แต่พอมาตั้งค่าอะไรนิดหน่อยแค่นั้นแหละเหลือแปดสิบกว่า คดีแบตหายแม่งก็ไม่จบจริงๆแหละ ทำไงก็บอกเลยนะฮะ แบตแม่งลดเอาลดเอาอะ ไม่ใช่ตรงนี้ดิลูก หลังประตูนี้ต้องมี Mob รอนะฮะ กูเดานะ มาเหอะ โอ้แม่เจ้า เยี่ยมดีมีแค่ซอมบี้ ซอมบี้กูไม่ว่ามึงอย่าเอาตัวอื่นมานะ แป๊บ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  ฟื้นเลือดกูก่อน แค่นี้ก็พอแล้วล่ะไม่ต้องกินมาก โอ้เยี่ยม จะครบเสร็จแล้วครับ สำรวจทุกห้องนะแม้ว่ามี monster มาขวางยังไงกูต้องไปให้ครบครับ เพราะชีวิตที่ใฝ่ฝันของกูรออยู่ สัตว์ skeleton ไอสัตว์มาโอ้นี่ไง มาโปกูโปไอสัตว์ โอเคครับ เคลียร์กับมันเรียบร้อยแล้ว มันลงมาแล้วมันหลอกหลอนเราแล้ว โคมีประโยชน์ อืม ไอสัตว์มา มาดิ มาดิ เชี่ย หายแล้ววางผิดที่เออ ไหน อู้ข้างๆกูเลย แม่งให้กูไฟไอสัตว์ เชี่ย หนูแม่งให้กูไฟแล้วอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตลกนะเว้ย เฮ้ยกูอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้แม่เจ้า โอ้ยเย้กูตายเถอะครับ ไม่กูทำอย่างนี้ อือตายแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวก่อน เข้าบล็อกลันเชอร์แป๊บ หาเอ้ย แม่งยากกว่า Prison Escape สองอีกมาถึงกูก็ตายแล้ว ชี้แม่งเสือกแหลกเนี่ยคืออะไร โอเคครับ พากูมาไหนก็ไม่รู้นะฮะ สปอยอีกแล้ว กูว่าแล้วทำไมมันแหลกๆโอ้ กูว่าแล้วแม่งแหลกๆเพราะอะไร เชี่ยนี่นี่เอง โอ้อันตรายจริง แล้วจุดเก่ากูอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวกรรม เชี่ยสปอยอีกแล้วกูโอ้โห ไอ้ปองทำเลยไอ้สัตว์โอ้ ยากชิบหายเลยอ่ะโอ้แหลกแหลกแหลก เฮียกูต้องถ่ายแม่งเป็นชั่วโมงแน่เลย ได้เถอะ ตรงนี้ปะวะ กูว่าแล้วทำไมแม่งแหลกๆโอ้พระเจ้า พระเจ้าจอร์จมันยอดมากถุย ลงมาเป็นขั้นบันไดเดียวเชียว กูก็งงเลยทำไมแม่งแหลกๆวะว่าจะมีอะไรมากมายอือหือพระเจ้า เจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่ใช่ไหมเนี่ย เราไม่ทำลายประตูนะฮะ ซ่อมให้ครับ ขอเข้าไปข้างในก่อน แหลกจริงแหลกจริง เนี่ยคือสาเหตุที่ผมไม่ใช้ block launcher นะฮะ เฮ้ยเชี่ย ผมขอเคลียร์พวกนี้ก่อนนะฮะ ก่อนไปฮะ ขอเคลียร์ Mob ก่อน มา โอ้ยกูต้องล้างบางพวกมึงก็ตอนนี้แหละ โอ้ยเหี้ยเอ้ย มาไอ้สัตว์มา ล้างบางพวกมึงนี่แหละเออมา ล้างบาง Mob อืม หมดเขียนเนี่ยล้างบางพวกมึง อ่ะคราวนี้ปกติ skeleton ไม่ก็ซอมบี้ก็จะตกนะคราวนี้ Steve เอ้ยเฮ้ยอย่าไปตรงนั้นดิ Steve ตกมานะ Steve ตกมาล้างบางพวกมึงครับ ส่ง Steve มาล้างบางพวกมึง เจ็ดเค มึงทำอะไรครับไปแทรกซึมเหรอไอ้สัส อืมเยอะเลย Steve ส่งมาล้างบางพวกมึงนะครับ ฟ้าส่ง Steve มาล้างบางพวกมึงครับ นี่ ล้างบางครับ ล้างบาง Mob ทะลุจักรวาลนะ มหาโหดโคตรมหาซอมบี้ยังสู้ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวทำไมมันตีทะลุได้ งงแป๊บ เดี๋ยว โอเคครับปรับเป็น Survival แล้วก็ออกกันเลย คุยเหอะ เอาไว้ต่อ อี พี หน้านะฮะ มันจะเจอปัญหาแล้วเนี่ย